เฮกเตอร์รบจนสุดฤทธิ์ เขาว่ามหาเทพซีอูสทรงช่วยเขา ดังนั้นเขาจึงไม่หวาดใครหรือเทวดาหน้าใด และขณะนี้เขาก็อยากให้รุ่งเช้าเร็วๆ ทั้งสาบานว่าจะเผาเรือของพวกเราเสีย จะฆ่าเราเสียให้หมด ขณะที่เรากำลังสำลักควันไฟ ข้าหวั่นใจยิ่งนัก ว่าปวงเทพได้ประทานกำลังให้เขาได้ทำการสมปรารถนา ฆ่าเราเสียให้หมด ไม่ให้เหลือคืนกลับบ้านเมืองได้สักคนเดียว จงตื่นขึ้นเถิดท่านที่รัก อย่าทำเฉยจนสายเกินไป หากยังมีใจที่จะช่วยพวกกรีก โปรดลืมนึกถึงความแค้นเคืองเสียเถิด ท่านลืมเสียแล้วหรือว่า ราชาผู้ชรา พระบิดาของท่าน เมื่อได้ให้ท่านมาช่วยพญาอากาเมมนอน รบกับพวกทรอย ได้รับสั่งประการใด ท่านว่า ลูกเอ๋ย พระผู้เป็นเจ้าจะประทานกำลังแก่ลูก และปรารถนาให้ลูกรบอย่างห้าวหาญ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ลูกจะต้องกระทำโดยตัวของลูกเอง นั่นคือการลดทิฐิมานะในตัวของลูก เพราะความอดโทษย่อมมีคุณมากกว่าความมีทิฐิ และจงอย่าได้แตกสามัคคีกัน ดังนี้แลพวกกรีกทั้งแก่และหนุ่ม ก็จะเคารพนับถือเจ้า บิดาของท่านได้กำชับมาดังนี้ แต่ท่านก็มิได้ทำตาม อย่างไรก็ดี ราชาของเราได้ทรงเศร้าโศกพระทัย และขอลุแก่โทษจากท่าน ท่านได้ให้เรามาเพื่อแจ้งแก่ท่านว่า จะประทานบำเหน็จอันมหาศาลเป็นการลุแก่โทษ ว่าแล้วยูลิซิสก็พรรณนาว่าพญาอากาเมมนอนจะประทานกาน้ำ กระทะ ทองคำ ทาสหญิง และพระธิดาให้เป็นชายา พร้อมกับประทานเมืองเจ็ดเมืองให้เป็นของขวัญในการสมรส ครั้นเขาพรรณนาสิ่งของที่จะประทานให้อะคิลิสครบถ้วนแล้ว ก็ว่า จงรับไว้เถิด ไม่มีใครเลยที่จะเห็นว่าบำเหน็จเหล่านี้ยังไม่เพียงพอ สหายเอ่ย หากท่านจะไม่เห็นแก่อากาเมมนอน ก็จงเห็นแก่ทหารที่ล้มตาย เพราะท่านไม่ยอมออกรบ จงรับของขวัญเหล่านี้เถิด ท่านจะได้ทั้งความร่ำรวย ความรัก และความเคารพนับถือจากพวกกรีก ทั้งจะได้ชื่อเสียงรุ่งโรจน์ที่ท่านได้ประหารเฮกเตอร์ผู้โอหัง ว่าพร้อมที่จะเผชิญกับท่านในสมรภูมิ เขาเย่อหยิ่งยโสว่าไม่มีทหารคนใดในพวกกรีกจะต้านทานฝีมือเขาได้สักคนเดียว อะคิลิสได้ฟังดังนั้นก็ตอบว่า อา ยูลิซิส เราจะพูดอย่างตรงไปตรงมา และอย่างชัดแจ้ง ดังที่เราคิดอยู่ในใจของเรา เราไม่ชอบใจเลยที่มานั่งเกลี้ยกล่อมเรา คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง ฟังนะ เราจะพูดตรงๆจากหัวใจของเรา ใครที่คิดในใจอย่างหนึ่ง แต่พูดออกมาอีกอย่างหนึ่งนั้น เราชังเสียยิ่งความตาย ไหนบอกมาสิว่า คนที่ออกรบแทบเป็นแทบตายทุกวันนั้น เขาได้รับอะไรเป็นเครื่องตอบแทนบ้าง เรารบโดยไม่มีผู้ใดขอบใจเราแม้แต่น้อย แต่คนที่นั่งสบายอยู่ในค่ายสิ กลับได้บำเหน็จเท่ากับคนที่ไม่เคยลงสนามรบเลยสักวันเดียว แล้วใครๆก็สรรเสริญไอ้คนขลาดเท่ากับคนยอมเสี่ยงชีวิต คนที่นั่งเป็นสุขอยู่กับบ้าน กับคนที่ออกรบก็ตายเหมือนกัน ดูสิ เราได้รับอะไรบ้างในการที่สู้เหน็ดเหนื่อย เอาชีวิตเข้าแลกไม่เว้นวันในสมรภูมิ ก็เหมือนนางนกที่ออกไปหาอาหารมาเลี้ยงลูกอ่อนทุกวัน จนลูกปีกกล้าขาแข็ง นางนกเองยอมอดโซ นี่ก็เช่นเดียวกันกับเรา นับคืนไม่ถ้วนที่เราไม่ได้หลับนอน รุ่งขึ้นยังต้องออกรบ เรานำเรือไปตีได้เมืองสิบสองเมือง ได้ยกพลไปทางบก ตีได้เมืองอีกสิบเอ็ดเมือง ได้ทรัพย์สินมาเป็นอันมาก ทั้งหมดนี้เรามอบให้แก่อากาเมมนอน ซึ่งตลอดเวลาไม่ได้ออกไปพ้นค่ายเลย แล้วเราและนักรบอื่นๆได้อะไร ก็ได้ของอันไร้ค่าคนละเล็กคนละน้อย เขาเอาของมีค่าไว้เป็นของตัวหมด แล้วอย่างไร เขายังเรียกของที่ให้แก่เราคืนไป อย่างนางเบรซีอิส เขาก็เรียกคืนไป เขาอยากได้ก็เอาไปเถิด แต่อย่ามาขอให้เรารบกับพวกทรอยอีกต่อไป ยังมีขุนศึกอีกหลายคน ที่เขาไม่ต้องทำให้ต้องอับอายขายหน้าอย่างเรา ไปขอร้องและปรึกษาพวกนั้นสิ ว่าจะหนีพ้นเปลวเพลิงที่เผาเรือได้อย่างไร ก็เขาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ขุดคูสนามเพาะ สร้างเชิงเทิน ก็ทำไมขุนศึกเหล่านั้น จะรักษาเรือให้พ้นมือเฮกเตอร์ไม่ได้เล่า เมื่อครั้งที่เราออกรบ เจ้าเฮกเตอร์ผู้นี้ไม่หาญยกพลออกไกลประตูเมืองเลย จำไม่ได้หรือ ครั้งหนึ่งเขาทำใจกล้ารบกับเราตัวต่อตัว เคราะห์ยังดีที่รอดไปได้ ไม่ตายด้วยหอกของเรา แต่เราจะไม่รบกับเขาและพวกทรอยอีกต่อไป เช้าพรุ่งนี้เราจะทำพิธีบูชายัญแก่มหาเทพซีอุสและปวงเทพ จัดเสบียงอาหารลงเรือ แล้วจะออกเรือกลับไปยังนครของเรา พรุ่งนี้เช้าตรู่หากท่านอยากเห็น ก็จงมองออกไปในทะเล จะเห็นเรือของเราพร้อมพลกรรเชียงนำเรือออกไปโดยเร็ว หากเทพแห่งสมุทรเมตตาเรา ภายในสามวัน เราก็จะถึงเมืองพัทยา อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่รักของเรา เรายังมีทรัพย์สมบัติและเชลยอีกมาก ที่อากาเมมนอนยังไม่ริบไปจากเรา เราไม่มีคำปรึกษาจะให้ และจะไม่รบเพื่อเขาอีกต่อไปแล้ว บำเหน็จต่างๆที่ท่านพรรณนาว่าให้แก่เรานั้น เราไม่พึงปรารถนา แม้จะมากกว่านั้นอีกยี่สิบเท่า แม้จะยกนครเทบิสอันมั่งคั่งที่สุดในโลกนี้ให้แก่เรา เราก็ไม่ปรารถนา ส่วนธิดาที่ว่าจะยกให้เป็นเมียเรานั้น แม้จะงามเลิศอย่างเทวีอโฟรดิเต เราก็ไม่ต้องการ เชิญยกให้ขุนศึกที่เก่งกล้ากว่าเราเถิด ส่วนเรานั้น หากเทพดาโปรดให้เรากลับไปถึงนครของเรา พระบิดาก็จะจัดหานางที่งามเลิศให้แก่เรา ธิดาแห่งท้าวพญาและสาวงามแห่งนครพัทยา และเฮลัส ล้วนยินดีรับรักของเรา ก็เราได้เคยคิดมาแล้วว่าจะหาเมียสักคนหนึ่ง แล้วจะยังชีพด้วยความผาสุกด้วยสมบัติมหาศาลที่พ่อของเรามี และที่เราได้มาจากเมืองที่เราตีได้ เทวีเทติสแห่งสมุทรแม่ของเรา ได้พูดกับเรานานแล้วว่า ลูกเอ๋ย ดวงชะตาของลูกมีอยู่สองอย่าง แล้วแต่ลูกจะปรารถนา หากลูกคงอยู่และรบที่เมืองทรอยนี้ ลูกจะไม่ได้กลับคืนบ้านเมือง จะตายแต่หนุ่ม แต่ชื่อของลูกคงจะมีคนจดจำไปชั่วกาลนาน หากลูกกลับคืนบ้านเมือง ลูกจะมีชีวิตยืนนาน แต่ไม่ช้า คนก็จะลืมเจ้าหมด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเชื่อว่า ชื่อเสียงเกียรติยศ มีค่ากว่าชีวิต แต่บัดนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว เพราะชื่อเสียงและเกียรติยศของเราได้ถูกทำลาย เห็นหรือเปล่าว่าพญาอากาเมมนอนได้ฉีกหน้าเราต่อหน้าทานกำนัน บัดนี้เราจะกลับเมืองของเรา และเราเห็นว่าท่านทั้งหลายก็ควรจะกลับกันได้แล้ว เพราะไม่มีทางจะตีกรุงทรอยได้เลย มหาเทพซีอุสทรงคุ้มครองนครนี้ ท่านบันดาลให้เหล่าทวยทหารและพลเมืองมีความห้าวหาญบึกบึน ท่านจงกลับไปแจ้งแก่คนที่ส่งท่านมาว่า จงคิดหาทางที่จะป้องกันเฮกเตอร์ และทหารของเขาให้ห่างเรือเอาไว้ อย่ามาเกี่ยวข้องกับเราเลย แต่ฟีนิกซ์นั้นจงพักอยู่กับเราในค่ำวันนี้ และลงเรือไปกับเราในรุ่งพรุ่งนี้ แต่หากเขาใคร่อยู่ก็ตามใจ เราไม่ฝืนใจเขา คณะทูตนั่งฟังอย่างเงียบงัน เพราะอาคิลิสพูดอย่างหนักแน่นจริงจัง ปกรณัมแห่งฟีนิกซ์ ขุนพลผู้เฒ่า เงียบกันไปอยู่ครู่หนึ่ง ฟีนิกซ์ขุนพลผู้เฒ่าก็ลุกยืน พูดพลางน้ำตาก็หลั่งไหลพลั่งพลู ด้วยความหวาดวิตกว่าเรือของพวกกรีกจะถูกเผาทำลายย่อยยับ อะคิลิสเอ๋ย ผู้เฒ่าเริ่มวาทะ เมื่อเจ้าได้ตั้งใจแน่วแน่ ว่าจะทิ้งพวกเราไป แล้วข้าจะอยู่ได้อย่างไร เมื่อสิ้นเจ้าเสียผู้หนึ่ง ลืมเสียแล้วหรือ ว่าท่านตาเปเลอุส บิดาของเจ้า ได้ให้ข้าเป็นครูสั่งสอน อบรมเจ้า ทั้งในการพูดจาและสัมมาคารวะ สมัยที่ท่านส่งเจ้าไปอยู่ในราชสำนักของราชาอากาเมมนอน บัดนี้เจ้าทรงพลังและเชี่ยวชำนาญในการศึก แต่ครั้งกระโน้น เจ้ายังเป็นผู้เยาว์ไม่ประสีประสา ไม่เข้าใจวิธีการรบ ซึ่งขุนพลทั้งหลายปรึกษาหารือกัน ไม่ละข้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ หากปราศจากเจ้า แม้ทวยเทพจะบันดาลให้ข้ากลับเป็นหนุ่มเช่นเมื่อข้าไปสู่แคว้นพัทยา อาศัยอยู่กับราชาเปลิอุส บิดาของเจ้า ข้าก็ทิ้งเจ้าไม่ได้ ข้าจะเล่าให้ฟัง ว่าเดิมทีข้าอาศัยอยู่ในแคว้นเฮกลัส แล้วก็ต้องพลากบ้าน ด้วยบิดาผู้ชราของข้าโกรธข้ายิ่งนัก จนถึงท่านสวดมนต์ภาวนา วิงวอนเทพซีอุส และบรรดาทวยเทพให้สาปแช่งข้า ว่าหากข้ามีลูก ก็อย่าให้ลูกคนใดได้นั่งบนเข่าเลย ข้าเองเมื่อยินคำบิดากล่าวดังนี้ ก็เกิดโทสะรุนแรง แทบว่าจะเข้าเข็นฆ่าบิดาเสียด้วยดาบ แต่เทพยังมีเมตตาต่อข้า บันดาลให้ข้ายับยั้งการกระทำอันชั่วช้านี้ และข้าก็ระงับโทสะได้ ด้วยข้าจะทนฟังคนทั้งหลายพูดว่า นั่นไงล่ะ ไอ้คนที่ฆ่าพ่อของมันเอง ได้อย่างไร ข้าจึงตัดสินใจจากบ้านพ่อของข้า และจะไม่กลับไปยังแคว้นเฮคลัสอีกเลย บรรดามิตรสหายและญาติพี่น้อง พากันมาวิงวอนข้า ว่าอย่าจากบ้านเมืองไปเลย แต่ข้าก็หาฟังไม่ คนเหล่านั้นจึงล้อมบ้านพ่อข้าไว้ถึงเก้าวันเก้าคืน คอยป้องกันไม่ให้ข้าหนีออกจากบ้าน พวกเหล่านั้นฆ่าแกะ วัว ที่พ่อข้าเลี้ยงไว้กินเสียหลายตัว เอาเหล้าที่พ่อข้าเก็บไว้มาดื่มกินอย่างสุขสำราญ พวกนี้ผลัดเปลี่ยนกันอยู่เวร ก่อไฟไว้รอบบ้านกับหน้าประตูใหญ่ ครั้นเข้าวันที่สิบ พวกยามพากันอิดโรย ทั้งไฟก็โทรมซา ข้าจึงพังประตูห้องที่พวกนั้นขังข้าไว้อย่างมั่นคง วิ่งตัดสนาม กระโดดข้ามกำแพงบ้าน โดยไม่มีผู้ใดทันเห็น ข้าหนีมาจนพ้นเขตเฮคลัส เข้าสู่แดนพัทยา อันเป็นแดนนครของบิดาเจ้า บิดาของเจ้าโปรดปรานข้ายิ่งนัก รักข้าเสมอลูก ประทานทรัพย์สมบัติ แบ่งดินแดนให้ครอบครอง แล้วก็มอบเจ้าให้ข้าเป็นอาจารย์ อะคิลิสเอ๋ย ข้าได้สั่งสอนอบรมเจ้ามาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น เจ้าเองก็รักข้ายิ่งนัก เจ้าไม่ยอมเข้าไปในท้องพระโรงหรือห้องเสวย นอกจากจะมีข้าไปด้วย ข้าได้อุ้มเจ้าให้นั่งบนเข่า แล้วตักเนื้อชิ้นอร่อยที่สุดให้เจ้า ทั้งรินเหล้าให้เจ้าดื่ม เจ้าทำอาหารรสใส่เสื้อผ้าของข้าไม่รู้กี่หน บางทีก็พ่นเหล้ารดข้า เมื่อข้าเอาแก้วเหล้าจ่อที่ริมฝีปากของเจ้า อ่า ข้าได้รับความเหนื่อยยากมานานในการเลี้ยงดูเจ้า ข้านี้ไม่มีลูก เจ้าจึงเหมือนลูกของข้า บัดนี้ อะคิลิสเอ๋ย ขอวิงวอน เจ้าจงฟังข้า จงสลัดความเคืองใจไปเสีย ให้พ้นดวงใจของเจ้า ดังที่ข้าได้เคยทำมาแล้ว ไม่เป็นการสมควรเลย ที่บุรุษจะผูกใจโกรธเยี่ยงนี้ แม้เทพยดายังทรงเปลี่ยนพระทัยได้ และผู้เป็นเจ้านั้นไม่ทรงมหิทธานุภาพยิ่งกว่าเจ้าดอกหรือ เมื่อพระองค์ทรงพระโกธาสาปแช่ง มนุษย์ยังทำให้พระองค์เปลี่ยนพระทัยด้วยเครื่องสักการะสังเวยและอ้อนวอนภาวนา การภาวนาวิงวอนนี้ไม่ใช่อะไรอื่น เป็นธิดาของพระมหาเทพซีอุสนั่นเอง เธอเป็นผู้อ่อนโยนและเชื่องช้า ตรงข้ามกับตัวบาป ซึ่งไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง นำหน้าไปทั่วพิภพ และกระทำกรรมโหดร้ายทั้งมวล แต่เทวีแห่งการภาวนาวิงวอนนี้ ก็ติดตามมาแก้ไขความทารุณโหดร้ายที่ตัวบาปก่อขึ้น โดยประการฉะนี้ บุคคลใดเคารพสักการะเทวีแห่งการภาวนาวิงวอนนี้ ผู้เป็นธิดาแห่งเทพซีอุส พระเทวีก็จะพิทักษ์รักษาผู้นั้นให้พ้นภัย บรรลุโชคลาภด้วยประการทั้งปวง แต่บุคคลใดใจดื้อไม่ยอมฟังเสียงอันอ่อนโยนของพระนาง เธอก็จะสาปสรรให้ประสบภัยพิบัติ โออาคิลิส จงฟังคำของข้า และจงเคารพสักการะเทวีธิดาแห่งมหาเทพซีอุสเถิด จะเป็นการดีแก่เจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยก็จริงแล หากราชาอากาเมมนอนจะมิได้แลเห็นความสำคัญของเจ้า มิได้ปูนบำเหน็จฝีมือ หนำซ้ำยังริบเอาทรัพย์สินที่เจ้าได้จากการชนะศึกเสียอีกเล่า หากการเป็นดังนี้ ข้าก็คงจะไม่เสียเวลาขอร้องเจ้าให้คลายความแค้น แม้ปรารถนาจะให้พวกกรีกพ้นจากภัยพิบัติก็มิได้เลย แต่บัดนี้ราชาอากาเมมนอนก็ได้ประทานบำเหน็จแก่เจ้าอย่างล้นเหลือ ทั้งยังสัญญาว่าจะประทานเพิ่มให้อีก บัดนี้ก็ได้ส่งทูตผู้มีสติปัญญาและมีเกียรติ ยิ่งกว่าผู้ใดในกองทัพ ทั้งยังเป็นมิตรรักของเจ้ามาเพื่อเจรจากับเจ้าให้เข้าใจ เจ้าไม่บังควรเมินเฉย ควรฟังคำของเขาก่อน จงฟังนิทานอุทาหรณ์ ซึ่งข้าจะเล่าให้เจ้าฟังสักเรื่องหนึ่ง แล้วเจ้าจะแลเห็นว่า คนเราถึงจะยิ่งใหญ่สักปานใด หากจะปิดหูปิดตาไม่ยอมฟังคำวิงวอน ก็เท่ากับเป็นคนโฉดเขลา เรื่องมีดังนี้ กาลครั้งหนึ่ง ได้เกิดการวิวาทฆ่าฟันกันใหญ่โต ระหว่างชาวอะโตเลียน กับเผ่าชนที่อาศัยอยู่ใกล้เขาคูริอุม สาเหตุแห่งการวิวาทก็คือ มีหมูป่าตัวใหญ่ดุร้าย เข้ามารบกวนคนในแคว้นคาลิดอน อันเป็นที่อยู่ของพวกอะโตเลียน ราชาเมลิเกอร์เจ้าแห่งแคว้น ได้ป่าวร้องไปทั่วแดนกรีซ เพื่อหาพลานมาปราบไอ้หมูป่าตัวร้าย พวกพลานทั้งหลายที่อยู่ทั้งใกล้และไกล ก็นำหมาล่าสัตว์มาอาสา ด้วยเจ้าหมูป่าตัวนี้ใหญ่โตและดุร้ายยิ่งนัก